แท็กซี่พาแดกวันนี้จะพามาแดกความอร่อยที่อยุธยาถนนนเรศวรสามนะครับ ตรงข้ามกับเซเว่นนะครับ เข้าซอยมานิดเดียวนะครับ อยู่ติดถนนเลยนะครับ นี่นะครับ หน้าตาหน้าร้านนะครับ
อ้วนใส่ถั่วเปล่า
ทรายหมดอะ นี่นะครับ หน้าตาหน้าร้านนะครับ ร้านนี้มีเมนูหลากหลายนะครับ นี่นะครับ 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 เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชิมความอร่อย ในประเทศไทยหากินไม่ได้ มีที่นี่ที่เดียวครับ
ใส่ถั่วแล้วใส่อะไร
ใส่ถั่วแล้วก็ไอ้ที่บอกกันนะ ผัดแบบผัดกะเพราอะเจ๊
ผัดกะเพรา
อ่า ใส่เต้าเจี้ยว
ใส่เต้าเจี้ยว
ใช่
แกงใส่พริกเผา
ไม่ไม่ไม่อย่างเดียวก่อน
อย่างเดียวผัดกะเพราอย่างเดียวใช่ไหม
อ่า ผัดกะเพราอย่างเดียวใส่เต้าเจี้ยว
ใส่เต้าเจี้ยวด้วยใช่ไหม
ใช่
อันนี้เทใส่ไปเลยนะ
เทใส่ไปเลย นั่นแหละ
เต้าเจี้ยวพอไหม
อ่า พอละนั่นแหละ ใส่น้ำลงไปหน่อยเจ๊ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ แจ๋วเลย
กะเพราเผ็ดไหม
เอากำลังดีนั่นแหละครับ นี่นะครับพริกแกงกะเพรานะครับ นี่นะครับ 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 นี่นะครับ
ปรุงแล้วนะ
ปรุงเลย
ตามสอง
นั่นแหละ ใส่เลย เจ๊แล้วเดี๋ยวใส่ไข่ไปลูกตีให้เข้ากันเลยนะ
ใส่ไปในนี้เหรอ
อ่า นั่นแหละ ใส่ไข่ไปหนึ่งลูก นั่นแหละตีเลย นั่นแหละ คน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  นั่นแหละ อ่า เจ๊เอาเส้นใส่เลย
เส้นอย่างนี้นะ
ใส่เลย นั่นแหละ นั่นแหละ
เฮ้ยเขามากินหนูหนูจะมีขายไหมเนี่ย
รับประกันความอร่อย
จริงเหรอ
เจ๊งโอ้ย
หนูจะทำกิน
นั่นแหละ สุกแล้วขึ้นมาเลยราดไปเลย
ถูกแล้วเหรอ
สุกแล้วราดเลย
ไม่ใส่กะเพราเหรอ
หาใส่กันไป
อ้าว
ใส่กะเพราเลยนั่นแหละ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบลืมแล้วเนี่ยนี่นี่ครับ นี่ครับนั่นแหละ นี่นะครับคือเมนูแรกนะครับ เส้นหมี่ผัดกะเพรานะครับ สุดยอดแห่งความอร่อยเลยนะครับ นั่นแหละครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยเอาขึ้นเลย
แก๊ส
นั่นแหละ
โอ้โห น่ากิน
น่ากินได้นั่นแหละ แล้วก็ผัดกะเพราแบบเมื่อวานน่ะ
อะไรอีกอะ
ไอ้ที่สี่อย่างอ่ะ เดี๋ยวผมบอกให้นั่นแหละครับ นี่แหละครับ ประเทศไทยมีที่นี่ที่เดียวนะครับ หากินไม่ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมไปวางที่โต๊ะก่อน พี่พี่พี่ขอโทษทีเดี๋ยวผมจะถ่าย YouTube ขอขอโต๊ะขอโต๊ะโทษทีโทษทีโทษทีเดี๋ยวผมจะนั่งโต๊ะนี้ถ่าย YouTube โทษที นี่นะครับเมนูแรกนะครับ เส้นหมี่ผัดกะเพรานะครับ ถ้าไม่อร่อยนะครับเอาเครื่องปรุงใส่ได้เลยนะครับแต่นี่นะครับสุดยอดแห่งความอร่อยนะครับเมนูที่สองให้ตามมานะครับนี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูครับเมนูที่สองนะครับ นี่นะครับ เมนูที่สองเจ๊ผัดเลย
อันนี้ไงผัดเอาอะไรบ้าง
อ่า ก็ยังเก่าอ่ะ
กรอบ หมูกรอบ
หมูกรอบ
หมูย่าง
หมูย่างคอหมู แล้วก็ปลาหมึก นั่นแหละ เพราะ YouTube มันจะตัดแค่สี่สี่นาทีครึ่ง นี่นะครับสุดยอดแห่งความอร่อยเลยนะครับ ใส่รวมไปเลยเจ๊
เดี๋ยวปลาหมึกมัน ปลาหมึกมันสุก
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าเข้าเข้ากันได้เพราะว่าปลาหมึกโดนไฟหน่อยก็สุกแล้ว
ใส่แล้วนะ
ใส่เลย
พริกแกง
พริกแกง
แกงหนึ่ง
นั่นแหละพริกแกงหนึ่ง น้ำพริกเผา
อันนี้พริกขาว
ใช่ใส่เลย
ไม่กินแล้วจามเลยโอ้ยโควิดติดกูก็เนี่ย
เออ ไม่ติดแล้ว
อ่ะพริกเผาใส่ไปแล้วอ่ะ
พริกกะเพรา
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 ใส่ไปนะ
ใส่กระเทียมทั้งสองช้อน
เดี๋ยวก่อนใส่น้ำหน่อย ใส่กระเทียมมาสองช้อน
อ่าแล้วพริกไทยมีไหมน่ะ
พริกไทยมี
พริกไทยอยู่ไหนอยู่นี่ป่ะ
อยู่
อ่าพริกไทยใส่ไปเลย นั่นแหละครับนี่แหละครับ ผัดสี่เซียนนะครับประเทศไทยมีที่นี่ที่เดียวนะครับหาแดกที่ไหนไม่ได้แล้วครับ สุดยอดแห่งความอร่อยเลยนะครับโอเคนั่นแหละเข้าเข้าเข้ากัน
อ่ะพริกไทย แล้วก็ เต้าเจี้ยวใส่ไหม
เต้าเจี้ยวใส่เลยเต้าเจี้ยวไปช้อนครึ่ง
อ่ะ
นั่นแหละอีกหน่อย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  นั่นแหละครับโอเคครับ เอาไม่เข้ากันเลย
ปรุงแล้วนะ
นั่นแหละปรุงเลย
รสชาติเดิม
รสชาติเดิม
เรียบร้อย
เรียบร้อย นี่นะครับ
ใส่กะเพรา
ใบกะเพรานี่แหละครับ นั่นแหละครับ ข้าวมาเลย นั่นแหละครับ เดี๋ยวตักข้าวมาใส่นะครับ ราดข้าวเลย นี่นะครับ เมนู ผัดสี่เซียนนะครับนี่นะครับความสว่างนะครับนี่นะครับ ดูนะครับ สุดยอดแห่งความอร่อยนะครับผัดสี่เซียนนะครับประเทศไทยมีที่นี่ที่เดียวนะครับเจ้าอื่นหาแดกไม่ได้แล้วนะครับ แท็กซี่พาแดกครับจอดปุ๊บกินปั๊บ ไปปี๊ด ซีซีดอร่อยๆดูได้ใน YouTube TikTok พิมพ์ค้นหาบุญเหลือโกยทอง ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด แปด เก้า แปด ขอบคุณครับ